พิพิธภัณฑ์เรืองรอง ส้มสีทองเรืองนาม สาวงามพริ้มพราย ผ้าลายน้ำไหลไทลื้อ ยึดถือธรรมะ พระพุทธรูป 700 ปี อนุสาวรีย์ทุ่งช้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของจังหวัดน่าน ห่างจากจังหวัดน่าน 90 กิโลเมตร มีพื้นที่รวม 806 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 40 หมู่บ้าน มีประชากรรวม 18,924 คน ต่อไปจะขอนำเสนอผลการดำเนินงานของอำเภอทุ่งช้าง ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง ดังนี้ 1. การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านระบบไทย QM พบว่าปัญหาทั้งหมดจำนวน 8,875 ปัญหา มีการบันทึกข้อมูลในระบบครบถ้วน มีปัญหาที่ได้รับการแก้ไขแล้ว 8,606 ปัญหา คิดเป็นร้อยละ 98.24 อยู่ระหว่างการแก้ไขจำนวน 269 ปัญหา ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบคือ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกิน จำนวน 2,234 ครัวเรือน ไม่มีบ้านอยู่หรือบ้านมีสภาพชำรุดทรุดโทรม จำนวน 237 ครัวเรือน ห้องน้ำไม่ถูกสุขลักษณะ จำนวน 199 ครัวเรือน และอื่นๆ อีกจำนวน 5,917 ครัวเรือน 2. โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน อำเภอทุ่งช้างมีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอทุ่งช้าง โดยมีเป้าหมายในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่กว่า 283 คน โดยในเดือนสิงหา 2566 มีรายรับรวมในกองทุนกว่า 267,888 บาท 53 สตางค์ โดยส่วนใหญ่ให้ความช่วยเหลือด้านเครื่องอุปโภคบริโภค ที่อยู่อาศัย การศึกษา และอื่นๆ และได้จัดทำการสร้างฝายชะลอน้ำ รวมถึงการเสริมสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยมีทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านศาลาตำบลและ บ้านงอบกลางตำบลงอบ บ้านน้ำเลียงตำบลปอน และบ้านห้วยยางตำบลทุ่งช้าง โดยมีการดำเนินการสร้างความมั่นคงด้านอาหารของหมู่บ้าน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และซอยนี้มีผลผู้คนรักกัน อย่างน้อยหมู่บ้านละ1ซอย รวมไปถึงซ่อมแซมบ้านให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน 4 หลัง และทำฝายแกนดินซีเมนต์จำนวน 5 ตัว 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการดำเนินการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดน่าน สาขาอำเภอทุ่งช้าง โดยจัดการฝึกอบรม 1 รุ่นจำนวน 41 คน มีการจัดชุดปฏิบัติการร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน ในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 6 คดี ผู้กระทำความผิดจำนวน 7 ราย ยึดของกลางยาบ้าจำนวน 223 เม็ด และมีการตัดทำลายฝิ่นจำนวน 12 แปลง รวมพื้นที่ 4.29 ไร่ 5. การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล5 ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ได้มีการจัดทำ MOU ร่วมกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ และจัดกิจกรรม Kick Off ขับเคลื่อนกิจกรรม ในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 และนอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมอบรมเทคนิคการเป็นพิธีกรประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ณ วัดชัยคำ ตำบลและ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอทุ่งช้าง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 30 คน 6. การจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล ได้มีการจัดชุดปฏิบัติการในการออกตรวจสถานที่เสี่ยงหรือพื้นที่อื่นๆ ในปี 2566 จำนวน 93 ครั้ง 7. การลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน มีมาตรการกำหนดช่วงเวลาปิดแอร์ ปิดไฟ ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ช่วงพักเที่ยง ซึ่งสามารถลดการใช้พลังงานในช่วงเดือนเมษาถึงกันยายน 2566 โดยเฉลี่ยร้อยละ 8.84 และได้เสนอโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ แบบติดตั้งบนหลังคาที่ว่าการอำเภอทุ่งช้าง เพื่อเป็นอำเภอพลังงานสะอาด 8. การดำเนินการขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้และลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี ได้มีการจัดชุดปฏิบัติการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่ในโรงเรียนและหมู่บ้าน รวมถึงได้มอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับหมู่บ้าน ที่มีการลงทะเบียนไทยดีเกินร้อยละ 20 ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งข้อมูลณวันที่ 20 ตุลาคม 2566 พบว่ามีผู้ลงทะเบียนไทยดีรวม 5,731 คน จากจำนวนผู้ถือบัตรประชาชนทั้งสิ้น 17,109 คน คิดเป็นร้อยละ 33.50 9. การขับเคลื่อนภารกิจของกรมการปกครองที่สำคัญ การดำเนินการตามพรบอาวุธปืน ในปี 2566 มีการขออนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวน 30 ฉบับ และออกใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนจำนวน 30 ฉบับ การดำเนินการตามพรบควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า ซึ่งอำเภอทุ่งช้างมี 2 แห่งได้แก่ วงพาณิชย์สาขาทุ่งช้าง และร้านทองเยาวราช การดำเนินการตามพรบสถานบริการ อำเภอทุ่งช้างไม่มีสถานบริการ สถานประกอบการในลักษณะที่คล้ายสถานบริการ และร้านเกมหรือร้านอินเทอร์เน็ต แต่มีการออกตรวจตามสถานที่เสี่ยงหรืออื่นๆ การดำเนินการด้านทะเบียนราษฎร์ สำนักทะเบียนอำเภอทุ่งช้างได้รับคำร้องขอลงรายการสัญชาติไทยจำนวน 1 ราย ขอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแก่ชนกลุ่มน้อย ในปีงบประมาณ 2566 จำนวน 3 ราย และได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ได้จัดกิจกรรม Big Love โดยในปี 2566 มีประชาชนที่มายื่นคำร้องขอจดทะเบียนสมรสจำนวน 6 คู่ และนอกจากนี้อำเภอทุ่งช้างยังได้ดำเนินการตามภารกิจของกระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครองที่สำคัญอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ท้ายนี้อำเภอทุ่งช้างขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ